ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับสาระดี by tc podcast พบกับสาระความรู้เทคนิคที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราหยิบประเด็นจากรายการเทรนด์นี้ต้องรู้ตอนที่ 42 มาคุยกันนะคะ เรื่องของ Grok AI เหมือนว่ากำลังเป็นกระแสร้อนแรงเลยจาก XAI ของคุณ Elon Musk เนี่ยค่ะ
ใช่ครับ เรียกว่าฮือฮากันพอสมควรเลยในวงการเทคโนโลยีตอนนี้
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันหน่อย เฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญจากรายการตอนนั้นนะคะ ว่า Grok AI นี้มันคืออะไรทำไมคนถึงพูดถึงเยอะ แล้วมันต่างจาก AI ที่เราคุ้นเคยกันยังไงบ้างคะ
ครับผม รายการตอนนั้นก็ชี้ให้เห็นเลยว่า Grok เนี่ยไม่ใช่แค่ LLM หรือ Large Language Model ธรรมดาธรรมดาอีกตัวนะครับ แต่เหมือนเป็นความพยายามสร้าง AI ที่แตกต่างออกไป คือเขามีเป้าหมายที่ประกาศไว้ค่อนข้างใหญ่เลยนะ ว่าอยากจะเข้าใจจักรวาลและความจริง
โห เข้าใจจักรวาล ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ
ครับ สะท้อนความทะเยอทะยานของ XAI แล้วก็ตัว Elon Musk ชัดเจนเลย
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ อะไรคือสิ่งที่รายการเทรนด์นี้ต้องรู้เขาชี้ว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้ Grok ต่างจาก ChatGPT หรือ Bard ที่เราใช้ใช้กันอยู่คะ
จุดที่รายการเน้นมาก ๆ เลยคือเรื่องความสามารถในการเข้าถึงข้อมูลแบบ Real Time ครับ จากแพลตฟอร์ม X หรือ Twitter เดิมนั่นแหละครับ
อ๋อ ดึงข้อมูลจาก X ได้เลย
ใช่ครับทำให้ Grok เนี่ยตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องปัจจุบัน หรือเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆ ร้อน ๆ ได้ค่อนข้างดี ซึ่ง LLM ส่วนใหญ่ยังทำแบบนี้ไม่ได้ หรือว่าทำได้จำกัดมาก ๆ
อืม น่าสนใจมากค่ะ เรื่องข้อมูลเรียลไทม์แต่ในรายการเขามีพูดถึงข้อควรระวังหรือความท้าทายของฟีเจอร์นี้บ้างไหมคะ แบบความเร็วในการได้ข้อมูลมามันอาจจะยังไม่ได้กรองหรือยังไม่ทันตรวจสอบหรือเปล่าคะ
ประเด็นนั้นก็น่าสนใจครับ คือรายการเน้นเรื่องความสดใหม่เป็นจุดแข็งก็จริง แต่ก็แฝงนัยยะเรื่องความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปอีกจุดเด่นหนึ่งที่รายการพูดถึง คือเรื่องบุคลิกของ Grok
บุคลิกหมายถึงยังไงคะ
คือมันไม่ได้ตอบแบบตรงไปตรงมาเหมือน AI ทั่วไปนะครับ เขาออกแบบมาให้มีไหวพริบ มีอารมณ์ขันนิดๆ บางทีก็อาจจะติดแอบกวนๆหน่อย หรือเหน็บแนมนิดๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนให้มันดูมีชีวิตชีวาขึ้น ไม่ใช่แค่หุ่นยนต์ตอบคำถาม
ประมาณนั้นเลยครับ
แต่แบบนี้มันก็อาจจะเป็นดาบสองคมได้เหมือนกันนะคะ คือทำให้คุยสนุก แต่ข้อมูลอาจจะดูไม่ค่อยเป็นกลางหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เป็นไปได้
แล้วเรื่องที่ว่า Grok มีข้อจำกัดน้อยกว่า AI ตัวอื่นล่ะคะ รายการเทรนด์นี้ต้องรู้เขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นที่รายการชี้ครับว่าเป็นความตั้งใจของคุณมัสเลย ที่อยากให้ AI กล้าตอบคำถาม ในเรื่องที่ AI อื่น ๆ อาจจะพยายามเลี่ยง
อือฮึ
ซึ่งมันก็เปิดโอกาสให้เราได้ข้อมูลในมุมที่กว้างขึ้นจริง ๆ นะครับ แต่ ในขณะเดียวกัน รายการก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน เรื่องความสมดุล ระหว่างการให้ข้อมูลอย่างอิสระ กับเรื่องความรับผิดชอบ ความปลอดภัย อันนี้เป็นประเด็นที่ยังต้องจับตาดูกันต่อไปครับ
งั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า จากที่รายการเทรนด์นี้ต้องรู้เขาวิเคราะห์มาเนี่ย จุดแข็งก็คือข้อมูลเรียลไทม์บุคลิกที่ดูแตกต่าง แล้วก็ความกล้าที่จะตอบคำถามกว้างๆ
ครับผม
ส่วนจุดอ่อนก็น่าจะเป็นเรื่องความใหม่ความแม่นยำที่อาจจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่ แล้วก็ประเด็นเรื่องความน่าเชื่อถือที่มาพร้อมกับบุคลิก แล้วก็ข้อจำกัดที่น้อยลงนี่แหละ
ถูกต้องเลยครับ รายการก็มองประมาณนั้น คือ Grok ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมาก ๆ ครับ ยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะ โดยเฉพาะเรื่องความเสถียร ความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่ให้มา แม้ว่าศักยภาพมันจะดูน่าตื่นเต้นมาก ๆ ก็ตาม
พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้ว รายการเขามองไปข้างหน้าถึงผลกระทบของ Grok ต่อวงการต่างๆ หรือชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้างคะ มีมุมไหนน่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับ รายการวิเคราะห์ว่าการมาของ Grok เนี่ยจะยิ่งเร่งให้การแข่งขันในตลาด AI ดุเดือดขึ้นไปอีกแน่นอน แต่ละเจ้าก็ต้องพยายามพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆ ออกมาสู้กันเต็มที่ ส่วนในแง่การทำงานก็อาจจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นการหาข้อมูล สรุปประเด็น หรือแม้แต่ช่วยคิดไอเดียสร้างสรรค์ใหม่
ฟังดูดีนะคะ
ๆ แต่อีกมุมหนึ่งก็อาจจะทำให้เกิดความกังวลเรื่องการเข้ามาแทนที่งานบางประเภทได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณา
หมายความว่าทั้งคนทำงานหรือแม้แต่น้องๆ นักเรียนนักศึกษา คนที่หาโอกาสใหม่ๆ ก็ต้องปรับตัวตามเทคโนโลยี AI ที่มันไปเร็วขึ้นเรื่อยๆ เลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ การปรับตัวสำคัญมาก รายการก็มองว่า Grok หรือ AI ที่คล้ายๆกันเนี่ย อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราค้นหาข้อมูล เรียนรู้ หรือแม้แต่คุยกับเทคโนโลยีไปเลยก็ได้ มันอาจจะกลายเป็นผู้ช่วยที่เข้าถึงง่าย แล้วก็ให้ข้อมูลเร็วกว่าเดิมมากๆทำให้ความรู้หลาย ๆ อย่างมัน แบบอยู่ใกล้แค่ปลายนิ้วจริง ๆ
แต่ก็น่าจะวนกลับมาที่ประเด็นเดิมๆอีกนะคะ เรื่องความน่าเชื่อถือของข้อมูล โดยเฉพาะพอมีเรื่องการดึงข้อมูลเรียลไทม์แล้วก็มีบุคลิกเข้ามาเกี่ยวอีก รายการเขาได้ให้ข้อคิดเรื่องนี้ไว้ไหมคะ
คือรายการไม่ได้ลงลึกเรื่องจริยธรรมแบบเจาะจงนะครับ แต่ก็เหมือนเน้นย้ำทางอ้อมว่า ผู้ใช้เองนั่นแหละที่ต้องมีวิจารณญาณในการรับข้อมูลจาก AI ทุกประเภทเลย ไม่ใช่แค่ Grok ต้องตระหนักอยู่เสมอว่า AI มันก็ยังมีข้อจำกัด อาจจะมีอคติ หรือให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องได้เสมอ อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นมาก ๆ ในยุคนี้ครับ
สรุปแล้วนะคะ จากการที่เราเจาะลึกเนื้อหาของเทรนด์นี้ต้องรู้ตอนที่ 42 เนี่ย ก็จะเห็นว่า Grok AI เป็นมากกว่าแค่ AI ตัวใหม่จริง ๆ แต่มันเป็นเหมือนสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองมากๆ ในวงการเทคโนโลยีเลย ทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายในเวลาเดียวกันนะคะ
แน่นอนครับ การทำความเข้าใจพัฒนาการของ AI อย่าง Grok เนี่ย เลยไม่ใช่แค่เรื่องของคนในวงการเทคอีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อวิธีคิด การทำงาน และก็การใช้ชีวิตของเราทุกคน ในอนาคตอันใกล้นี้เลยครับ
น่าคิดต่อเหมือนกันนะคะว่าการมีอยู่ของ AI ที่เข้าถึงข้อมูลล่าสุดได้ทันที แถมยังมีบุคลิก แสดงความเห็นหรืออารมณ์ขันได้แบบนี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนนิยามของแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ หรือวิธีการที่เรามีปฏิสัมพันธ์เพื่อค้นหาความจริงในสังคมไปได้ยังไงบ้าง เป็นคำถามที่น่าจะยังไม่มีคำตอบง่ายๆ ในเร็ววันนี้เลยค่ะ